หลักฐานไง
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มา
หาพี่หาน้องหาพ่อ
ชมการรับผีฟ้านะครับ
มาตอน
มา
มาตุ่มมาตอน
มาเป็นสักขีพยานเนาะ
นี่เริ่มต้นรับจากผีฟ้านะครับ ก็
พ่อแม่อยากมาอยู่น้ำข่าวนี่น้ำนี่เลยแต่งหัดแต่งห้อง
แต่หม้อเอา
กรุงเทพได้ล่ะอีพ่ออีแม่
เราก็ได้มาดอก
ให้เรา
เราก็ได้รวย
รักษาให้
มาดอก
ให้เข้าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้อง
ลอยลอ
ข้อง
มาเด้อ
ข้างอะไร
ลอยลอยออกมาอยู่หออยู่ห้องได้แต่งหัดแต่งห้องให้แล้ว
เอออยากมันอยู่น้ำบุรี
ปฏิบัติเอาน้องนุ่งอยู่พี่มอบใส่น้องเลย
เออใส่เลยบอกใส่เลย
มอบใส่เลยรักษา
เลยหลักฐานพี่ญาติ
รักษาที่เนี่ย
เออกูตีเป็นพันมันก็อยากแบบย่างไรแข็งแรง
ย่างได้ก็ได้เนาะ
เอาเขียนมาใส่
ปีได้เที่ยง
เราก็พ่อเข้าปั๊บปั้นเบิดทุกคนทุกคน
โอ้ยบ่พัดบ่ควงพ่อทางพ่อก็เรา
แม่เด้อแม่เอ้ย
พ่อก็ละเก รักสมรักษาลูกเต่าไหน
แม่ก็ละเจดผู้อะไรใหญ่ กุ้งตอง
เศร้าแล้วก็ให้นางเอาเด้อพอ
นางงามตัวนางงามๆเด้อนางให้เจ้านางงามถ้าตังเพียงใด
เสียงไข่นะครับ
ให้นางเอาได้ขันดีขันงามน้ำพอน้ำแม่
โอ้
ยลงเขาได้เลยเด้
ลงเขาหาพ่อหาแม่ตัวถูกเขาใส่
ได้ครับตัวนี้
ยายได้ยาย
เอาขันเจ้าโตอยู่กรุงเทพขันดีงามแล้วให้นางเด้อ
นาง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 งามๆได้
พัดของให้นางได้น้องนุ่งก็ห้ามพ่อ
เบิดบ่มีไฟขัดขวางพ่อคนดอก
ขันอยู่กรุงเทพกรุงไทยออกจากร่างมาแล้วขอให้นางเอาเด้อพอเด้อ นางเอาเด้อพอ นางเอาจะดี
อย่าดิ้นอย่าดองแล้วก็ดองกระเดีย
นางนิ่ง
อย่าดีมิตรพี่แต่น้องเขาเองมิตรลูกแต่เต่าของบ่มีผู้อื่นพ่อแม่
มาเป็นพยาน
อย่าดี
ๆนางนางนางลูกนางลูก
อย่าดอง
ได้บอกเนี่ย
อย่าดีอย่าดองให้เพิ่น
นั่น
สิได้มาแล้ว
สายเลือดของเขาเองล่ะ
แม่เบิดดีคักดีคักโอ้ย
ง่ายเนาะ
นี่ล่ะนี่ล่ะคนกับคนซื่อๆเนาะใหญ่ก็ใหญ่ซื่อๆเออใหญ่จังว่า
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้วเอานอนลงให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
นอนนอนนอนไปไปเลย
นอนลูก
ไป
หาพ่อหาแม่หาพ่อ
ขันลูกขันเต่าจุงเทพหายดีแล้ว
เศร้าให้มามา
มาบ้านมาบ้านได้บ้านนี่แหละให้เห็นเลยกินเด็กตัว
เขาน้ำตามบ้าน
ให้อยู่น้ำพอกะละเกดน้ำหนองสาวอยู่นี่ล่ะปฏิบัติให้
บ้านนี้
บ่มีผู้ใด
อยากพ่อแม่ดอก
ผู้อื่นผู้ใกล้
แต่ก็ป้าคือเพิ่นว่าน่ะย่าห่างเดียวมีฤทธิ์มีเดชคือหยังตัว
น้องว่า
ของย่าพ่อย่าแม่
นอนลงนอนลงให้เพิ่นเบิ่ง
อย่านั่งรถไหลบนไง
มัน
เหนื่อยแล้วเหนื่อยขา
มันเหนื่อยว่า
นอนลงนอนลง
นอนลง
นอนลงนอนลงเพิ่นเบิ่งว่าง่ายๆตัว ผมขอพายแม่เขาหาพ่อหาแม่เขาตัว มาอย่างพี่ ตัวเบิ่ง ตัวเบิ่งสิตั้งหนังสือ บ่มีผู้อื่นดอก ไปแล้วเจ้าสายข้อเดียวไม่ฟองรอแล้วคอกันละเกต ไปแล้วเจ้าก็สายใส่ลุงไม่เดียวนั่นล่ะ เออ อยากให้มันยื่นเส้นตั้งให้เทียงลูกเต่าอยู่คุกกรุงเทพกรุงไทยกันหายดีแล้วก็ให้นั่งให้เพิ่นเบิ่งเออนั่นอุ้ย
เป็นหลอกง่ายเนาะ
น่า เลยน่า
ตั้งไข่3ครั้งนะครับ แล้วก็ล้มไปข้างหน้านะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการรับผีฟ้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็แม่ครูก็จะมาแต่งรับรองให้นะครับสำหรับ คุณลุงนะครับที่ไม่สบาย
โอ้ยกินมันคัก
แล้วก็ไป
อยากได้แต่โดน
เขาเรียกว่าอะไรอะไปดูหมอนะ ไปเข้าทรงดูนะครับ แล้วก็จะมาแต่งขันรับรองนะครับ หลังจากที่ไม่สบายเดินไม่ได้นะครับ พอ รับรองแล้วก็จะมาแต่งขันบูชานะครับ นี่คือ ความเชื่อนะครับ
ไปแหลกมาฟันคนละบาท2 บาทบอก
แม่ครูแป้นนะครับ หรือว่าคุณยายแป้นมาทำพิธีให้นะครับ ก็มี บายสีเล็กนะครับ หรือว่าขันมะเบง
เอาใส่ไว้
เอาออกก็จะ
ผ้าไหมนะครับ กรวยบูชานะครับ เสี่ยงไข่3ครั้ง ตั้งแล้วก็ไข่ก็ล้มไปข้างหน้านั่นคือ ความ หายเจ็บหายป่วยนะครับ ก็จะเริ่มต้น
จับดีได้เดี๋ยวมันถูไป
การรับผีฟ้านะครับ
โอ้ยจะเป็นบอกง่าย
นี่คือความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ
จ้าไปยังไปยังยังไปยัง
วิถีชีวิตของ คุณยายคุณทวดนะครับ ที่นับถือกันมาตั้งแต่ช้านานนะครับ นี่เราเห็นรำขวาง เราเห็นรำข่วงลำ แม่มดก็อย่างนี้ครับ จุดเริ่มต้นรับไว้นะครับ ถ้า ไม่สบายหนักขึ้นหรือว่าต้องการ ม้าหรือว่าต้องการก็จะมาลงกับครูกับแม่หมอ อยากได้หมอลำหมอม้าอย่างนี้ก็จะมาแต่งขันรับรองอีก เล่นรำข่วงนี่ครับจุดเริ่มต้นของรำข่วงนะครับหรือรองรับอย่างนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของผีฟ้า ก็แต่งขันรับรองก็จะ มีการ เข้าทรงดูว่าต้องการหมอลำอย่างนี้ ก็จะจัดต่อกัน3 ปี มีพิธีการรำข่วงนะครับ
ของไม่ได้นั่ง
สวย บ่สวยแม่
ถึงมีประเพณีรำข่วงนะครับ
ให้เท่าใด
หาเที่ยวมาส้มเด้อ
ข่อยยังนวดไว้เมื่อวาน ข่อยนวดไว้มัน
พี่ชายป่วยน้องๆ ก็มาแต่งรับรองให้นะครับ ไปดูหมอก่อนขั้นแรก แล้วก็เจอว่าผีฟ้าอยากมาอยู่ด้วย ก็แต่งขันรับรองเอานะครับ แล้วก็มายกครูขึ้นนะครับ ฝากไว้ที่
บ่ได้ไปเอา
น้องสาวดูแลให้นะครับ บูชาให้นะครับ เป็นวิถีชีวิตแล้วก็ความเชื่อนะครับ
นี่ล่ะเฮือนแต่เก่าแต่พ่อแต่แม่
ของ
เฮือนเก่าพ่อใหญ่ก็
มันที่มันอ่อน มันอยากมาให้ฟัง
ก็เลยเอาอันนี้
ของพ่อกันแล้ว
ก็เลยเอาอันนั้นมัดใส่ เพราะมันบ่นี่
ญาติพี่น้องของคนแก่ที่นี่นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษ นี่คือเผ่าลาวนะครับ ความเชื่อของเผ่าลาว ที่มีกันตั้งแต่โบราณนะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับ มานำเสนออีกคลิปหนึ่ง หลายท่านอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ ในลักษณะของความเชื่อแบบนี้นะครับผม นี่คือวิถีชีวิตนะครับ แล้วก็ความเชื่อของชาวบ้านที่นี่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ